สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพึ่งอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ เราจะมาดูวิธีการแก้ปัญหาเรื่องแรมไม่เต็ม แต่วิธีนี้มันเป็นการแก้สำหรับพวกที่เพิ่มแรมในเครื่อง แล้วแรมไม่มองไม่เห็นแรมที่เราเพิ่มไป โอเค ให้เราทำการกดปุ่ม Windows ที่คีย์บอร์ด แล้วกดตัว R จะมีหน้าต่างของ Run ขึ้นมา ให้เราพิมพ์คำว่า ms config แล้วกด Enter ให้เราเข้าไปที่หัวข้อ Boot อ่า แล้วเข้าไปที่หัวข้อ Advanced Option กรณีที่เพื่อนๆไปเพิ่มแรมมา จากเอ่อจากสี่เป็นแปดหรือจากสี่เป็นหกให้ดูที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ Maximum Memory ถ้าเครื่องเพื่อนๆมีเครื่องหมายติ๊กอยู่ตรงนี้ ก็ให้เอาออกซะ ให้มันว่างเปล่า ให้ช่องสี่เหลี่ยมนี้มันว่างเปล่า แล้วก็กดโอเค ออก แล้วก็กดโอเคออกเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าตัวเครื่อง อ่ะ ตัวเครื่องมันจะบอกให้เรา รีสตาร์ทเครื่อง ให้เรากดรีสตาร์ทไปเลย เราเรากด restart นะ ให้เรากด restart แล้วเครื่องจะทำการ restart เครื่อง ขึ้นมาเพื่อบูตตัวแรมขึ้นมา แต่ก็มีบางกรณีที่ เอ่อ เมื่อปรับอย่างที่บอกไปแล้ว แต่ก็ยังมองเห็นแรม เอ่อ แรมเหมือนกับแรมเท่าเดิม ประมาณว่าเคยใส่แรมสี่กิก แต่เห็นอยู่ประมาณสามกิกกว่าๆ ยังเห็นอยู่เท่านั้น ก็เคยเจอเหมือนกัน ประมาณ ประมาณว่าเหมือน เหมือนกับเครื่อง เครื่อง เครื่องมันยังจำของมันอยู่ เครื่องมันยังจำของมันอยู่ ถ้าในกรณีนั้น อืม แต่พึ่งยังไม่เคยลองนะ อ่า ถ้าเกิดกรณีนั้นแล้วยังไม่อยากลง Windows ใหม่ ให้ลองด้วยการ เอ่อ ให้ลองด้วยการและให้เรา เอ่อ เรียกว่า พิมพ์ตัวเลข อืม พิมพ์ตัวเลขของแรมที่เราใส่อยู่ อย่างเช่น แรมเราใส่อยู่ แปดกิก อ่า แปดกิก ให้เรา นะ ขอเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บนึง ให้เราเอา หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ คูณด้วยแปด มันจะเท่ากับ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ให้พิมพ์เลขตรงนี้ลงไป น่าจะ เอ่อ พอช่วยได้อยู่ มั้งนะคะ ถ้าในกรณีที่ เอ่อ ทำแบบแรกแล้ว มัน มันยังมองไม่เห็นอยู่ ยังมองไม่เห็น เอ่อ ถ้าไม่แปดเต็ม ก็จะมองเห็นอยู่ประมาณเจ็ดกว่าๆ ซึ่งมันควรจะอยู่ประมาณนั้น ก็อันนี้เป็นวิธีที่สองที่แก้ เอ่อ ที่ไม่อยากจะลง Windows เลย แต่ถ้ามันสุดวิสัยจริงๆ ก็คงจำเป็นจะต้องลง Windows เพื่อให้เครื่องมัน เอ่อ เขาเรียกอะไร เหมือนกับว่า ช่วยกระตุ้นให้มันเตือนความจำนิดนึงว่า เครื่องมันถูกเพิ่มแรมขึ้นมาแล้ว เนาะ อ่า จริงๆแล้วถ้าถ้าสมมุติว่าเครื่องใครเพิ่ม เอ่อเขาเรียกเปลี่ยน ซี พี ยู จากสองคอเป็นสี่คออะไรพวกนี้ก็จะมาดูอยู่มุมนี้ เหมือนกัน อ่า มุมนี้ไม่แน่ใจว่ามันสามารถแก้ตัวเลขได้หรือเปล่า ไม่น่าจะแก้ได้นะ มันจะค่อนข้างจะเต็มพอสมควร ถ้า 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 เนี่ย ถ้า ถ้า โอ้ย ถ้าหลายท่าเหลือเกิน ถ้าเอาเครื่องหมายติ๊กออกทั้งสองอันแล้วยังไม่สามารถที่จะเพิ่ม การมองเห็นของแรมได้ ก็คงจะต้องลง Windows ใหม่ เพราะว่าเท่าที่เคยลอง เอ่อ เล่นๆดู มันก็มีบางครั้งที่แบบว่าเครื่องมันโง่ๆ ขนาดสั่งแล้วก็ยังจะไม่รู้เรื่อง ก็เลยต้องลง Windows ใหม่ แต่ว่ามันก็มีในกรณีอื่นๆที่แบบว่า มองเห็นแรมไม่เต็มในกรณีที่แรมเราเสีย หรือแรมเรามีปัญหา คำว่ามีปัญหาคือมันใช้งานได้ แต่มองเห็นไม่เต็ม อาจจะเหมือนกับแรมตัวหนึ่งสิบกิก แต่มันอาจจะมองเห็นได้ครึ่งๆกลางๆ ไม่ไม่เต็มดี หรือว่าไม่ไม่เกือบสุด อยู่ประมาณนั้น งงไหมคะ งงไหม ถ้างงก็ <laughs> คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าเพิ่งรู้เดี๋ยวเพิ่งจะช่วยตอบ แต่ถ้าไม่รู้เดี๋ยวก็จะหาข้อมูลมาให้ อันนี้คือเท่าที่เพิ่งรู้ มีอยู่แค่นี้ <laughs> โอเคค่ะ คลิปหน้ามีอะไร ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชม littlebee อย่าลืม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ